วันนี้ไปเก็บฟืนมาตุนไว้แถวแถวใกล้ๆบ้านเพื่อสะดวกในการ ก่อไฟนะคะ เอาไปก่อไฟใส่เตาผิง
นี่คือรถที่ต้องไปเอา
การก่อไฟใช้ทำความร้อนก็หนึ่งวันนี่ก็จะประมาณครึ่งรถเข็นนะคะประมาณนี้หรือไม่ก็ค่อน ก็จะใช้แต่ละวัน วันนี้หมดก็ไปเอามาเรียงไว้ตรงนี้ค่ะใกล้ๆบ้านสะดวกว่าเอาข้างนอกบางครั้งก็ฝนตก แล้วก็เปียกก็ใกล้ๆบ้านสะดวกกว่า เอามาจากโรงฟืนใส่ตามเนี้ย แล้วก็อันไหนท่อนยาวเราก็จะตัดต่อตัดให้มันเท่ากับ
รถไปเอาฟืน
ให้มันเข้านะคะ เท่ากับเตา เนี่ย
ขับรถไปเอาฟืน
ฟืนที่เอามาไว้ก็หมดแล้วลงแล้วก็ต้องไปเอามาอย่างเงี้ยค่ะ หมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันให้ความร้อนในบ้านนะคะ อันนี้เป็นฟืนที่เราขนมา
อันนี้ก็จะตัดฟืนค่ะ ฟืนไหนมันยาวเราก็ตัดให้มันสั้นนะคะ ให้มันเข้า ให้มันเข้ากับเตา อันนี้เป็นโรงฟืนค่ะ เผาไปเยอะละ ครั้งที่แล้วขนมา อันนี้จะเผาแล้วค่ะ อันนี้ก็เข็นไป เอาเก็บไว้ใกล้ๆบ้าน จะได้สะดวกว่าที่นี่มันแฉะ เป็นโคลน เดินยาก ต้องมาเดินเปียกๆหลายรอบ ดูสวนตอนนี้ ใบไม้ไม่มีเลย หน้าหนาวหายหมด มีแต่ตรงเนี้ย ดอกนี้ กำลังจะเริ่มบาน อันนี้ขนไว้เต็มแล้ว ก็จะมีแยก อันนี้เป็นฟืนก่อไฟ อันนั้นเป็นฟืน ให้ความร้อนในบ้าน เอาไว้ผิงหน้าหนาว นี่นะคะไม้ ไม้เป็นไม้ เขาเรียกไม้โอ๊ก ไม้ผสม อันนี้หลายปีแล้ว จะลุกแบบดี นะคะ เดี๋ยวอันไหนยาวๆเราก็เอาไปตัด ท่อนปกติก็อย่างนี้มันก็จะเข้าเตาได้อย่างเงี้ย ยาวๆอย่างนี้ก็เข้าได้ ไหนยาวเกินเราก็ตัดออกก็จะเหลือสั้นๆ ตกเปาะแตะแปะอย่างนี้แหละ อันนี้คือเตาผิง เตาผิงในบ้าน อันนี้ก็จะเป็นท่อส่งควันขึ้นไปนู่น บนหลังคานู่นค่ะ หลังคานี่ก็จะทำความสะอาดปีละครั้ง ไม้ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ไฟ ก็จะเป็นอย่างนี้หน้าเตา เปิด ดูก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราเอาฟืนใส่ ฟืนฟืนฟืน
ด้านบนนี้นะคะก็จะสามารถหุงหาอาหารได้ ประหยัดไฟ ทำกับข้าวได้เร็วทันใจนะคะเดือดแรงถ้าใส่ไฟนี่ร้อนมากทั้งบ้านก็ร้อนไปด้วยกับข้าวก็ได้กินประหยัดไปอีกแบบนึง อืมนี่แหละวิธีประหยัดไฟอันนี้เป็นประโยชน์ทั้งสองด้านค่ะยิงนกตัวเดียวได้กระสุนสองตัวก็สั่น <laughs> พูดเล่น พูดกลับกันนะคะอันนี้เป็นการอุ่นอาหารค่ะเพราะว่าได้ต้มได้ทำไปแล้วถ้าเราอยากอุ่นมันก็อุ่นได้เรื่อยๆอย่างนี้ค่ะก็ประหยัดอีกแบบนะคะ ไฟที่นี่แพงนะคะราคาที่เนี่ยราคาไฟนะคะที่นี่แพงอันนี้เป็นถังนะคะเป็นครุ บ้านเราเรียกเขาก็จะใช้สำหรับ เอาขี้เถ้าเนี่ยค่ะใส่ลงไปถ้าขี้เถ้าเยอะนะคะเขาตักใส่ถังนี่นะคะ ฝุ่นกระจายเต็มบ้านก็อีรอบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะไฟ ถุงมือเนี่ยค่ะถ้าร้อนๆนะถุงมือเนี่ยมันจะไม่ไหม้ไฟมันจะป้องกันมือเราได้ด้วยแล้วก็สวมถุงมืออันนี้ไม่สวมนะคะ สวมถุงมือเข้าไป เป็นถุงมือป้องกันความร้อนนะคะอันนี้เป็นถาดขี้เถ้านะคะ เมื่อเวลาขี้เถ้ามันเต็มเนี่ยเราก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ยมันก็หล่นลงข้างล่างนะคะดังนั้นก็เอาไปเทค่ะเทออก เป็นลิ้นชักสะดวกค่ะเอาขี้เถ้าเทออกด้านนอก เนี่ยค่ะไฟลุกบึ่มบึ่มเลย เอาใส่อีกก็ได้ค่ะให้ดูเนี่ยค่ะใส่ไปเลย ใส่ฟืนก็ปิดค่ะป้องกันควันมันออกนะคะที่นี่จะไม่มีควันให้ออกมาในบ้านนะคะมันจะลอยขึ้นไปนู่นบนปล่องไฟนู่นค่ะ ก็สะดวกสบายอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่า ทั้งประหยัด เนี่ยค่ะฟืนเราซื้อมาก็ไม่แพงเหมือนค่าไฟนะคะค่าไฟนี่จะแพงกว่าคนละครึ่งค่ะประมาณครึ่งหนึ่งของค่าไฟ ก็บ้านก็ร้อนดีกว่าไฟฟ้านะคะที่นี่ร้อนอืมอยากได้กี่องศาก็ใส่เข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะทำกับข้าวไปด้วยนะคะประหยัดค่ะ อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมนะคะเตาผิงแบบดั้งเดิมของชาวฝรั่งเศสค่ะคือมันจะอยู่ในบ้านนะคะเขาก็จะก่อไฟอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นส่วนเป็นโซนอยู่ในบ้านเนี่ยเอาส่วนมากจะเอาไว้กลางบ้านเพื่อให้บ้านนี้อุ่น เขาก็จะมีปล่องไฟขึ้นไป ให้ควันมันขึ้น ควันมันจะเขาออกแบบมาดีนะคะ ควันมันจะไม่เข้าบ้านเลย มันจะลอยขึ้นไปนู่นค่ะ ก่อไฟเนี้ยก็สามารถทำอาหารได้ด้วยค่ะข้างๆ ก็ปลอดภัยนะคะไม่มีปัญหา เพราะว่าบ้านทั่วไปแต่ก่อนเขาก็มีเตากันแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ใส่ฟืนเข้าไป ควันก็ลอยขึ้นข้างบน ไม่เข้าในบ้านนะคะ ก็ดีมากๆ เป็นวิธีทำที่ดีมากๆค่ะ ไม่มีควันเลย ให้ความร้อนดีด้วย บ้านก็อุ่นด้วย อันนี้จะเป็นเตาสมัยใหม่ค่ะ ที่เขาทำดัดแปลงขึ้นมา อันนี้จะเป็นถ่านค่ะ ใส่ถ่านประมาณถ่านหินนี่แหละค่ะ แต่ก่อนนะคะ ใส่ฟืนก็ได้มันมีหลายแบบนะคะ อันนี้ทั้งเตาอบ ทั้ง ทั้งเตาที่ทำอาหารได้นะคะ ข้างบนก็วางหม้อวางอะไรเนี่ยค่ะ ควันก็จะขึ้นไปข้างบนเหมือนกันค่ะ ถ้าเขาใส่ฟืน จากแบบฟืนสมัยเก่านะคะ เขาจะมาดัดแปลงอีกเป็นแบบนี้ค่ะ คือก็จะมีกระจกเข้ามาใส่เป็นตู้เข้าไปนะคะ เขาเรียกอังแซนะคะ อันนี้จะมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้เฉพาะให้เป็นพัดลมที่พัดความร้อนเข้ามาในบ้านนะคะ พัดออกจากเตาเนี่ย เอามาใส่ในบ้านทั่ว มันจะทั่วบ้าน ทั่วบ้าน อันนี้จะร้อนดีมาก เก็บความร้อนได้นาน ใช้ไฟ ใช้ฟืนน้อยด้วยค่ะ ไม่ใช้ฟืนเยอะ มันมีระบบแบบเขาทำมาดีมากเลยค่ะ อันนี้จะปิดไว้นะคะ ไม่ได้ใช้ ข้างบนเนี่ยจะปิดเป็นรูไม่ให้มองเห็น ป้องกันสัตว์ลงมา พวกต่อพวกแตนนะคะ มาทำรังนะคะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีปิดไว้เนี่ย เขาก็จะลงมาทำรังไว้ข้างบนเนี่ยปล่องไฟ อันนี้ก็อันตรายเขาเลยต้องปิดนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะเป็นที่ใส่ฟืนนะคะ เราก็จะก่อไฟข้างบน ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นช่องขี้เถ้าค่ะ เขาก็เขี่ยลงมาก็เปิดเหล็กตัวนี้ออกก็ดึงถาดออกมาก็เอาขี้เถ้าไปเท ก็สะดวกดีค่ะทุกอย่าง อันนี้มันจะดีกว่าเตาอันเก่านะคะ เพราะว่ามันจะเก็บความร้อนได้นาน ประหยัดฟืน ความร้อนร้อนได้ทั่วบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะดีมาก เนี่ยค่ะ กระจกนี่ก็จะกันไฟได้มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่แตก มันจะทนความร้อนค่ะ กระจกทนความร้อน เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ชอบใช้อีกตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่าทำกับข้าวได้ประหยัดค่ะ ความประหยัด นี่แหละค่ะ เตาผิงของชาวฝรั่งเศสนะคะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ